คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างไม่พูดกัน ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วเขาคนนั้นของคุณ เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนั้นของคุณ เขามีความรู้สึก ที่ดีต่อคุณอีกไหม เขายังมีใจให้คุณไหม คนคนนั้นของคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม เขายังรักคุณไหม เป็นคลิปแรนดอม 5 ใบ จากการที่มีประเด็นต่อกัน ไม่พูดไม่คุยกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วในใจของเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Fool ใต้สำรับ คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมามีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกย้าย ณ เวลานี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ Ten of Pentacles Ten of Pentacles เขาอยากจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากกลับมาสร้างความลงตัวให้คุณใหม่ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Nine of Cups ที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณ มีความไม่ตรงไปไม่ตรงมา มีความไม่ยุติธรรม มีความไม่ซื่อสัตย์กับคุณ คนคนนี้ มีความลับลมคมใน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้ของคุณ ตั้งแต่มีประเด็นต่อกันกับคุณ ต่างคนต่างอยู่ เขาไม่เคยมีความสุข เขามีแต่ความทุกข์ทรมาน คนคนนี้ Eight of Swords เขาไม่เคยมีวันไหนที่มีความสุขเลย คนที่จากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป คนคนนี้ เขามีความอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่เคยมีความสุขเลย ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Seven of Swords ที่ผ่านมาเขาไม่เคยซื่อสัตย์กับคุณ เขาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ คนคนนี้ ก่อนที่มีประเด็นต่อกัน ก่อนที่แยกย้าย ก่อนที่ออกจากกัน เขาไม่เคยมีความซื่อตรงกับคุณเลย คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ The Fool ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ เป็นคนที่สบายๆ เป็นคนไม่ค่อยรับผิดชอบคนคนนี้ นี่คือตัวตนของ The Fool ณ เวลานี้เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะ เขาอยากจะมาเจรจากับคุณ คนคนนี้ในใจของเขาอยากจะมาขอโทษคุณ ทุกเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เวลานี้เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ กลับมาเจรจากับคุณ เขาอยากมาเฉลิมฉลองกับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Three of Cups เขาอยากมาขอโทษคุณ อยากมาเจรจากับคุณ อยากมาเฉลิมฉลองคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้